มันจะมีการ transformer ไม่สามารถที่จะไปตรงนั้นได้
ประเด็นสำคัญที่ต้องเถียงให้รู้เรื่องกันตอนนี้นะครับคือว่าไม่ใช่ว่าคนเสื้อเหลืองพันธมิตรอย่างผมเนี่ยได้รับอภิสิทธิ์ไม่ต้องติดคุกนะฮะ ทุกคนทั้งเสื้อเหลืองเสื้อแดงและคนทุกคนในประเทศนี้ได้รับสิทธิ์ในการพิจารณาในชั้นศาลเพื่อจะได้รับการประกันตัวหรือไม่ที่ชั้นศาลเท่าเทียมกัน
ครับ
นะครับและก็อย่าลืมว่าคนเสื้อแดงที่ถูกคดีเนี่ยไม่ได้ติดคุกทุกคนได้รับการประกันตัวโดยเฉพาะแกนนำตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในคุกเลย ส่วนที่ว่าจะ transformer ไหมนี่ทุกคนรู้กันอยู่นะครับสมัยผมอยู่พรบจุฬานะฮะออกนอกระบบอะไรเงี้ยทุกๆมาตราเขาสามารถที่จะแก้ไขเพิ่มเติมได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นย้อนกลับไปที่ทักษิณ ที่บอกว่าไม่เห็นเกี่ยวตรงไหนเกี่ยวทักษิณตรงไหนเลยผมก็ยืนยันว่าพรบฉบับวรชัยเหมะเนี่ยนะครับไม่ได้ พูดถึง ทำให้ทักษิณพ้นโทษ
ครับ
นะครับไม่ได้ประโยชน์นะฮะแต่ในช่วงเวลาเดียวกันตอนที่กำลังเสนอเข้าสภาเนี่ยมีอีกตั้งหลายพรบแล้วเขาจะรวบการพิจารณานะครับผมคิดว่าคนที่เป็นนักการเมืองเป็นสสสวเนี่ยเขารู้ดีว่าการแก้ไขพระราชบัญญัติในวาระ2นะครับเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปได้ที่ผมเรียก transformer เนี่ยนะครับมันต้องไปดูว่าสุดท้ายเนี่ยตอนวาระ3เนี่ยออกมาเนี่ยเป็นอย่างไรก็ยังดีว่าก่อนที่จะ
ครับ
ทูลเกล้าประกาศใช้มีขั้นตอนของวุฒิสภาเพื่อจะกลั่นกรองอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นผมยืนยันว่าสามารถ transformer ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นที่บอกว่าอ่านไม่อ่านอ่านครับและไม่ได้อ่านแค่ฉบับเดียวอ่านแค่ฉบับของวรชัย
ครับ
นะครับคำสัมภาษณ์ของบุคคลสำคัญอย่างทักษิณเนี่ยนะครับที่บอกว่าผมลอยคออยู่ในทะเลเนี่ยผมหนาวแล้วช่วยพาผมทีหนึ่งผมอยากได้พรบฉบับสุดซอยครับ
ครับผมกลับมาแตะตรงนี้นิดหนึ่งสิ่งที่ประเด็นที่ผมถามค้างเอาไว้คือเงื่อนเวลาเพราะถ้าเกิดเป้าหมายเราคือการปรองดองและทุกอย่างสงบเนี่ยแต่ว่าการขับเคลื่อนในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ มีปฏิกิริยาจากฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยต่อต้านทั้งพรรคการเมืองเองหรือว่าแกนนำของพรรคการเมืองเองเนี่ยก็มีการเดินหน้าเข้าไปแต่ฝ่ายที่เขาพยายามที่จะป้องกันไม่มีความรุนแรงก็ใช้มาตรการที่เข้มงวดแบบนี้มันถูกจังหวะถูกเวลาไหมฮะในช่วงนี้
จำเป็นเพราะว่า
จำเป็น
มีประชาชนจำนวนหนึ่งติดคุกมา3 ปีแล้วฮะ3 ปีกว่า ผมคิดว่าเวลา3 ปีในคุกเนี่ยเป็นเวลาที่ยาวนานมาก ผมคิดว่าเขาควรจะเริ่มต้นนะครับผมถามว่ามันเร็วมันช้าโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดมันช้าไป นะครับแต่ก็เข้าใจความรู้สึก ของคนที่คัดค้านนะไม่ใช่ไม่รับฟัง แต่ขอให้เราเริ่มต้นแล้วเราเริ่มต้นจังหวะแรกเราเริ่มจากคนที่คิดว่าเขาไม่ใช่เป็นกลุ่มเป้าหมายของคุณจริงๆคนที่พวกคนที่ต่อต้านเนี่ยแล้วก็เห็นภาพคนเหล่านี้อยู่ตลอดเวลาทุกๆวันและพูดถึงเขาตลอดเวลาคือทักษิณ
ปลายแถวหรือกลางแถวก่อน
นะครับ ในกฎหมายฉบับนี้ก็ชัดเจนเวลาอภิปรายในสภาก็ชัดเจนว่าไม่เกี่ยวกับทักษิณถ้าคุณหมอตูนเห็นว่าพอวาระสองจะไปแก้แล้วมีชื่อทักษิณหรือทำให้กฎหมายที่ไปครอบคลุมทักษิณถึงวันนั้นผมรับปากคุณหมอเชิญผมไปหน้ารัฐสภาได้เลย
ครับถามนักวิชาการครับในวาระที่1เนี่ยผ่านไปแล้วในฉบับที่คุณวรชัยเหมะเสนอเนี่ย
นะครับ
ฝั่งนี้เขาเชื่อว่า transform ทางนี้ก็ไม่ได้มองในมิติตรงนั้นและถ้าเกิดเข้าไปถึงนั้นจะออกมาเดินด้วยเลยถ้ามีชื่อทักษิณเข้าไปด้วยตามกฎหมายมันสามารถที่จะ transform และมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน
วันนี้คน ที่ได้ยินมาเนี่ยบอกว่าคนที่ถูก จะดำเนินคดีแล้วก็อยู่ ในคุกอยู่ในปัจจุบันเนี้ย ได้ถูกประกันตัวไปหมดแล้วยกเว้นในคดีที่มันร้ายแรงต่างๆยังถูกควบคุมอยู่ตรงนี้ใช่หรือไม่อันนี้เป็นข้อมูลที่จะต้องออกมาไม่มีใครพูดชัดเจนในเรื่องนี้
กระบวนการในทางนิติบัญญัติในการตรากฎหมายเนี่ยนะครับแน่นอนว่าผ่านวาระที่1รับหลักการมาแล้วเนี่ยมันมีการปรับแก้ข้อความได้
ครับ ครับ ครับ
ก็อย่างเช่นที่เราเห็นคณะกรรมาธิการนะครับหรือระยะเวลาการเสนอแปรยติ7วันเนี่ยข่าวก็ออกมาแล้วครับว่าพรรคประชาธิปัตย์ก็ขอแก้เลยครับแก้เพื่อทำให้ขอบเขตการนิรโทษกรรมแคบลงแต่ถามว่ามันสามารถแก้จนจำหน้าตาผิดหลักการพลิกไปพลิกมาเนี่ยมันไม่ได้เพราะว่าสภาในวาระแรกได้รับหลักการไปแล้วคำถามก็คือหลักการที่รับไปแล้วเนี่ยคืออะไรถ้าหลักการของกฎหมายฉบับร่างคุณวรชัยเนี่ยคือการแยกแยะ
อืม อืม อืม
ผู้ตัดสินใจสั่งการออกไปและไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับคดีทุจริตเลยนะครับหลักการมันว่าด้วยเรื่องของผู้ที่มาชุมนุมหรือแม้ไม่ได้ออกมาชุมนุมแต่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมแต่อยู่ดีๆคุณไปเอาเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมมาใส่เนี่ย
อืม อืม
ก็จะมีคนบอกเฮ้ยนี่คุณแปรยติคุณแก้ไขในกรรมาธิการผิดหลักการหรือเปล่านะครับ
ครับครับทีนี้ไอ้ขอบเขตคือหลักการเนี่ยมันขึ้นมาอยู่กับเงื่อนเวลาจำนวนและการบอกว่าคนไหนที่จะเกี่ยวไม่เกี่ยวเนี่ยมันจะถูกระบุเข้าไปในขั้นตอนชั้นนี้เลย
อ๋อแน่นอนครับเพราะว่าตรงนี้คือประเด็นที่
ตรงนี้นัยยะสำคัญที่สุดเลย
ประชาธิปัตย์เขาประกาศแล้วครับว่าประชาธิปัตย์จะแปรยติขอให้ พูดให้ชัดเจนไปเลยว่ากรณีกฎหมายมาตรา 112 หมิ่นพระบรมเดชานุภาพจะไม่รับการนิรโทษกรรมนะครับ ปรากฏว่าสสพรรคเพื่อไทยก็อภิปรายตอนวาระหนึ่งนะครับว่าร่างฉบับนี้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วไม่ได้ไปแตะเรื่องนั้นอยู่แล้วเอ๊ะเดี๋ยวเราคอยดูนะครับว่าจะมีคนตั้งคำถามหรือเปล่าเพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับโทนี้เขาไปแสดงความเห็นบนเวทีถูกตั้งข้อหามาตรา 12 แต่ปรากฏเขาพูดในบริบททางการเมืองมันก็น่าคิดเหมือนกัน
ทีนี้ถามอาจารย์นะต่างคนก็ต่าง วางเงื่อนไขไม่เหมือนกัน กลับมาก่อนแล้วก็เคลียร์อันนี้เคลียร์หมดก่อนอาจารย์มองในสันติวิธีคือเราต้องทำสิ่งที่เห็นเหมือนกันให้ได้ก่อนแล้วข้อที่ยากที่สุดค่อยมาเคลียร์กันทีหลัง
คือในแง่ของสันติวิธีเนี่ยเขาจะเริ่มต้นด้วยการ ทำสามอย่าง
ครับ
หนึ่งต้องหาความจริงก่อน ความจริงที่
หาความจริงเนี่ยโอ้
ความจริงหาแล้วได้ปรากฏแล้วออกมาความจริงนี้อาจจะหาโดยมีคณะกรรมการอะไรมาหาความจริงหรือไม่ความจริงปรากฏโดยการตัดสินของศาล วันนี้ก็ปรากฏความจริงมาหลายคดีความแล้วใช่ไหมครับอันนี้ออกแล้วการที่สองเนี่ยสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการปลองดองที่จะมีการเยียวยาอะไรต่างๆขึ้นผมถามว่าวันนี้ได้มีการสร้างบรรยากาศให้เอื้อต่อการปลองดองหรือยังผมยังไม่ค่อยเห็นเลยนะบรรยากาศตรงนี้แล้วถึงอันที่สามถึงจะมีการให้อภัยให้อภัยก็คือไปทำนิรโทษอันนี้เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะนั้นมันต้องทำ
อภัยกับนิรโทษเหมือนกันไหมอาจารย์
เหมือนกันครับให้อภัยยกโทษให้ โดยการใช้นิรโทษหรือทำด้วยรูปแบบไหนก็แล้วแต่อย่างที่เราศึกษามาก็มีทำตั้งแต่ต้องไปถูกติด คุกก่อนเป็นเวลาเท่าไหร่แล้วถึงจะให้อภัยในที่นิรโทษกรรมอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งหรือบางกรณีบางประเทศเขาตายกันเป็นหลายแสนคนเนี่ยเขาก็ นิรโทษกรรมทั้งหมดเลยหรือไม่ก็นิรโทษกรรมเฉพาะผู้ที่เป็น ผู้นำที่สั่งการทำให้เกิดความเสียหายก็นิรโทษกรรมอย่างนั้นก็มีเพราะนั้นก็จะเป็นในลักษณะนี้แต่ผมฟังดูแล้วเนี่ยมีความเชื่อ หรือข้อมูลมันอาจจะไม่ตรงกันอย่างหนึ่งก็คือว่า วันนี้คน ที่ได้ยินมาเนี่ยบอกว่าคนที่ถูก จะดำเนินคดีแล้วก็อยู่ ในคุกอยู่ในปัจจุบันเนี้ย ได้ถูกประกันตัวไปหมดแล้วยกเว้นในคดีที่มันร้ายแรงต่างๆยังถูกควบคุมอยู่ตรงนี้ใช่หรือไม่อันนี้เป็นข้อมูลที่จะต้องออกมาไม่มีใครพูดชัดเจนในเรื่องนี้
คุณสมบัติฮะขอบข่าย
ได้
ใครได้ใครเสียประเด็นนี้ด้วยแล้วขอต่อด้วยว่าถ้าเราไม่พูดถึงแกนนำล่ะ
โอเค โอเค
ไอ้จำนวนแล้วก็ใครได้ใครเสียจากการขับเคลื่อนของพรบฉบับนี้ในมุมมองคุณสมบัติคืออะไร
โอเคเอาว่าด้วยเรื่องข้อเท็จจริงการได้รับสิทธิการประกันตัวก่อน คนจำนวนข้อเท็จจริงคือคนจำนวนหนึ่งไม่ได้รับสิทธิประกันตัว
อืม
เหมือนคุณหมอ เหมือนผม
อืม
นะครับเราสองคนได้รับสิทธิประกันตัวแต่มีคนจำนวนหนึ่งไม่ได้รับสิทธิประกันตัว นะครับมีติดอยู่ ถามว่าในเป็นคดีรุนแรงไหมโอเค คนที่ติดคุกเนี่ยนะครับแล้วกว่าจะได้สิทธิประกันตัวนะมีตั้งแต่8คนที่ถูกคดีเผาเซ็นทรัลเวิลด์ ศาลก็คิดว่าเป็นคดีใหญ่ใช่ไหมครับก็ไม่ให้สิทธิประกันตัวแต่เมื่อผ่านกระบวนการศาลชั้นต้นแล้วเนี่ยศาลพิจารณาว่าไม่มีความผิด ปล่อยฮะแล้วหลายคดีฮะ หลายคดีเป็นแบบนี้หมายความว่าถ้าเราคิดอยู่ว่าเขาผิด แต่ว่าในช่วงเวลานั้นมันชุลมุนนะฮะมีเด็กถูกจับดำเนินคดีเนี่ยเป็นหลายสิบคนฮะ ถูกจับดำเนินคดีฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินติดคุกฮะไม่ได้ติดคุกแต่ว่าติดอยู่บ้านพักเด็กคือ มันเป็นคดีการเมืองนะครับ เรา จะยังลุงลังกับเรื่องแบบนี้ไหมอันนี้ก็เป็นประเด็นที่หนึ่งนะสองเนี่ยอย่างคดีเผานะอย่างคดีเผาถามว่าคดีเผาสารกลางมีข้อเท็จจริงไหมเป็นข้อเท็จจริง ศาลากลางหลายจังหวัดถูกเผา เป็นความผิดทางอาญาไหมเป็นแต่ถ้าเราลำดับเหตุการณ์เรื่องราวทั้งหมดคนพวกนี้เป็นอาชญากรไหมไม่ เคยคิดอ่านก่อนไหมว่าจะไปกระทำดังกล่าวไหมและอะไรเป็นเหตุจูงใจ
แกนนำ
ไม่ใช่แต่นะเหตุจูงใจคือมันมีการมันเกิดวันเดียวกับที่มีการสลายการชุมนุมที่กรุงเทพวันเดียวกันกับที่ราชประสงค์กับที่วัดปทุม 19 พฤษภาคมปี 2553 คุณลองคิดถึงภาพนั้นแล้วคนที่เขามีลูกมีหลานมีคนในครอบครัวญาติพี่น้องอยู่ที่นั่นแล้วมันมีภาพอย่างที่ศาลไต่สวนออกมาว่ามีการยิงประชาชนเสียชีวิตในวัดปทุม6 ศพ แรงกดดันขนาดนั้นน่ะมันจูงใจให้คนในชาวบ้านเนี่ยมันออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้
ตกใจ
ไม่ใช่ตกใจโกรธแค้น และเขาคิดว่าวิธีการแบบนี้จะทำให้หยุดพฤติกรรมของรัฐที่ใช้อำนาจใช้ความรุนแรงกับประชาชนได้คือเขาเชื่อแบบนั้นแต่สุดท้ายมันไม่ได้ผลอะไรแล้วเขาก็ได้คดีติดตัวไปถามว่าเราจะ นิรโทษกรรมให้คนกลุ่มนี้ได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับสังคมจะมองว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเป็นการกระทำของอาชญากรซึ่งจะต้องรับผิดชอบต่อการกระทำนี้หรือว่าเรามองว่านี่เป็นผลจากความขัดแย้งทางการเมืองของเหล่าผู้นำชนชั้นนำในสังคมนี้ซึ่งผลิต ปัญหามหาศาลเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วทำให้ชาวบ้านเหล่านี้เป็นเหยื่อและเข้าสู่กระบวนการกระทำความผิดทางอาญาเหล่านี้
ครับ
เราจะมองสิ่งเหล่านี้ยังไง
ครับเหตุการณ์เดียวกันคุณหมอมองเหมือนกันไหมฮะ
ต่างกันมากเลยครับ คือเหตุการณ์ปี 53 เนี่ยนะครับ
นี่ถ้าเราอ้างอิงจากเผาศาลากลางหรืออะไร
มันไม่ได้ว่าความโกรธแค้นคนชาวบ้านที่มาชุมนุมเนี่ยนะครับ เขาไม่ได้โกรธแค้นอะไรรัฐบาลเลย วันที่ 12 มีนาที่จุดเริ่มไม่มีการ ที่โกรธแค้นรัฐบาลเลยยังไม่มีการยิงการตายการเผานะครับไม่มี การเผาเนี่ยเกิดขึ้นก่อนแถวบ่อนไก่แถวพระรามสี่ซึ่งไม่เกี่ยวกับการชุมนุมเลย นะครับมีการย้ายจาก ที่ราชดำเนินแล้วก็มาที่ราชประสงค์เนี่ยตรงราชประสงค์ไม่มีใครตาย6 ศพวัดปทุมเกิดขึ้นหลังจากที่ยุติการชุมนุมแล้วก็เผาเซ็นทรัลเวิลด์ไปเรียบร้อยแล้วมีการเผาทุกที่ไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่เกิดการยิงแล้วก็ค่อยมาโกรธแค้น แต่ผมจะบอกว่าเหตุการณ์ปี 53 เนี่ยก็คือการนำปี 52 มาทำต่อให้มีการตายให้ได้มีการวางแผนอย่างเรียบร้อยว่าปี 53 จะต้องมีการตายให้ได้จะต้องมีความรุนแรงให้ได้จะต้องมีผู้ที่จะต้องเข้าคุกต้องขึ้นศาลอะไรเพิ่มขึ้นและจะได้ประกาศพรบนิรโทษกรรมทั่วทั้งหมดเลย เพราะตอนปี 52 คนที่ติดคุกมีคนเดียวคือทักษิณ แต่ปี 53 อภิสิทธิ์ไม่มีสุเทพไม่มี เสื้อเหลืองยังไม่ขึ้นศาลเสื้อแดงยังไม่มีใครที่จะต้องมาเผามาอะไรยังไม่มีการโกรธแค้นโกรธเคืองกัน ถามว่าวันที่ 12 มีนาถ้าย้อนเทปเนี่ย 12 มีนาเนี่ยเขามาเพื่ออะไร เขามีความโกรธแค้นรัฐบาลหรือเปล่า ปกติแล้วเนี่ย คนชาวบ้านจนๆหรืออะไรที่ว่ารากหญ้าเขาจะประท้วงรัฐบาลเนี่ยก็เกิดจากการที่รัฐบาลเนี่ยบริหารงานผิดพลาดแล้วไม่ดูดำดูดีนี่คุณเริ่มจากเดือนธันวาปี 51 แล้วปี 52 ก็มาชุมนุมแล้วด้วยเหตุผลอะไรผมก็ไม่ทราบบอกว่า มีการตั้งรัฐบาลในค่ายทหารผมถามว่าชาวรากหญ้าเขาสนใจเรื่องนี้เหรอ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังจะถามจุดยืนของทั้งสองท่านประเด็นนี้ที่ให้อธิบายกันมาทั้งสองเหตุการณ์ ในมุมมองของคุณหมอก็คือว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะผลักดันพรบนิรโทษกรรมผมถามแบบปลายปิดเลยนะใช่หรือไม่
ใช่ครับผมเห็นว่า ถ้าเกิดจะบรรเทานะครับก็คือว่า จริงๆคุณสมบัติเนี่ยอธิบายเนี่ยทำให้ ผู้ชมอาจจะเข้าใจผิดได้นะครับสิทธิการประกันตัวทุกคนได้รับสิทธิเท่าเทียมกันแล้วศาลพิพากษาตามกฎหมายที่มีอยู่ทุกคนใช้กฎหมายข้อเดียวกัน ถ้าศาลเห็นว่าหมอตุลสมควรที่จะติดคุกก็ติดคุก เหมือนบางคนก็ได้รับการประกันตัวแล้วแต่ก็ไม่ทำผิดเงื่อนไขประกันก็ถูกติดคุก
กลไกเดียวกันศาลเดียวกัน
เสร็จแล้วก็มีการไป ร้องขอต่อศาลอุทธรณ์ขอศาลฎีกาเพื่อจะขอประกันตัวอีกครั้งหนึ่งก็ออกจากคุกมาแล้วติดคุกไปเดือนหนึ่ง ถามว่าทำไมฝ่ายกฎหมายที่ไปดำเนินการให้จตุพรเอ่ย ก่อแก้วเอ่ยออกจากคุกทำไมไม่ดำเนินการกับคนเสื้อแดงทุกคนล่ะครับเหมือนที่คุณสมบัติเรียกร้อง
ครับคุณสมบัติคงไม่เห็นด้วยแน่นอนแต่ผมถามในมุมที่คล้ายๆกันก็คือว่าถ้ามีหรือไม่มีพรบนิรโทษกรรมถ้าไม่มีมันไม่สามารถที่จะ แก้ไขปัญหาจากเรื่องเดียวกันแต่มองคนละปัญหาเนี่ยได้เลยเหรอต้องมีถึงจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้
คือตอนนี้เราทำทุกทางและก็เข้าใจอยู่ว่าอำนาจในการ
ใช้กระบวนการศาลปัจจุบัน
ทำเราหมดแล้ว
ตามสิทธิ์